อืม เริ่มต้นมากับรถคันแรก มีแค่นี้เนี่ยนะ <laughs> โอ้ ลืมตาดูโลก ราวกับทารกแรกเกิด อืม แต่ว่าเป็นทารก ไม่ใช่ทารกธรรมดา เป็นทารกมีหนวดกลับชาติมาเกิด <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อะไรวะนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terratech นะครับ ตอนที่หนึ่งอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ผมก็ขนทุกอย่างที่เขาให้มาตอนแรกเริ่มนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปที่ Trading Station นะ เราจะไม่รอช้า เพราะว่าเราข้าม Tutorial มาเลยนะครับ ตอนแรกมันจะมี Tutorial เนาะ แบบว่าเล็กๆน้อยๆตอนเริ่มต้นเกม แต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผมนะ อย่างที่บอกว่าเป็นทารกกลับชาติมาเกิด <laughs> เราตรงไปแบบว่าเข้าสู่เรื่องของเรากันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ได้ขวางทาง ไม่ได้ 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 อืม เอาเด้ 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 เอา เออ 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 ยิงแคปมันเด็เออ ยิงแคปมันเอาปืนมา <laughs> โอเคนะครับ แรกๆนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ตอนแรกนี่ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการแบบว่า อืม เรียกว่าตั้งตัวนะ วัยรุ่นรถยนต์ตั้งตัว <laughs> เอาละนี่คือ Trading Station นะครับ ซึ่งก็จะเป็นที่สำหรับรับภารกิจนะต่างๆ เราจะตรงไปแบบตรงประเด็นนะครับ รวดเร็ว เราจะทำภารกิจกันแบบรัวๆนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของ Big Yellow ก็คือจะเป็นการไปเจอกับ หัวหน้าของ Tech Geo Corp นะครับ ซึ่งเป็นค่ายสีเหลืองนั่นเองนะ ให้พูดแบบเข้าใจง่ายนะครับ ก็ไปหาเขาแล้วก็ถ้ารู้จักแล้วก็ปลดล็อกไลเซนส์หรือคือใบอนุญาตการใช้งานของของค่ายนี้ Crafty Business ก็เป็นของ จี เอส โอ นะครับ Turret Defense ก็เรียนรู้การสร้างป้อม อือฮึก็รับไม่หมดเลยนะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องรับทีละอันโอเค เดี๋ยวเราจะไปหา Big Yellow ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้โอ้อยู่ใกล้ด้วยนะครับ ตรงนู้นเอง เยี่ยมนะ ส่วน Trading Station ตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ใครก็ตามที่มาตามซีรีส์นี้ซึ่งก็น่าจะไม่เยอะละมั้ง <laughs> นะครับ นี่คือ Trading Station สำหรับการขายของนะ ขายพวกแร่ต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามแมปแบบนี้นะ อ่า บอกกันเอาไว้นะครับ ว่านี่คือวิธีหาเงินแบบหนึ่งนะ ในเกมนี้นะครับ นี่เราก็จะได้เงินมานะครับ เงินเป็นหน่วย บี บี นะ บี บี ซิก นะครับ อืมทำไมรู้สึกปืนมันยิงได้ไม่ไกลเลยเว้ย โอ้ คือ ตอนเริ่มต้นนี่มันกระจอกขนาดนี้เหรอตัวเราเนี่ย <laughs> ไปใช้ชีวิตอยู่กับความแบบว่าเป็น เศรษฐีซาอุนะครับมีรถมีเครื่องบินเจ๋งๆเยอะแยะมากมายจนลืมอะไรแบบนี้ไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะไหนดูซิ อ่านี่คือร้านค้านะครับมีอะไรให้เราซื้อโอ้ มีปืนแบบ ปืนใหญ่ด้วยนะสี่ร้อยต่อชิ้นนะครับ อืมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทำการแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับเรามีเงินอยู่บ้างเดี๋ยวเราทำการสร้างไม่ใช่สร้างสิปรับปรุงให้มันดูเป็นผู้เป็นคนแล้วกันไอ้คันเนี้ย <laughs> แปะติดไฟเข้าไปหน่อยอืมแต่งตัวยันมืดนะครับ <laughs> ก็จัดระเบียบนะครับเอาแบตเตอรี่เนี่ยกับแคปของเรานะที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเอาไว้ตรงกลางนะครับเพิ่มจำนวนชั้นเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เอ่อ collector ไว้ด้านหลังแล้วก็ติดปืนอันนี้เข้าไปนะครับนี่คือปืน mod นะครับนี่เลยอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือปืน mod นะเป็นเลเซอร์แบบอันเล็กอันนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบที่ใหญ่ขึ้นนะดูแล้วเนี่ยมันน่าจะอะไรวะนะเมื่อกี้มันคืออะไร เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ่าน่าจะบั๊กนะครับ มันจะยิงเบิ้ลนะ สังเกตได้นะครับว่าไอ้ปืนตัว mod เนี่ยมันจะยิงเบิ้ลนะราคาก็อยู่ที่ อ่าอ้าวอ๋อไม่มีแล้วนะเหมือนกับว่าไอ้ตู้เนี่ยนะครับมันจะ reset ของขายของมันเรื่อยๆนะซึ่งหายไปหมดเลยอืมตอนแรกมีหลายกระบอกอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของอ่า แบตเตอรี่นะครับก็ซื้อมาเพิ่มอีกอันหนึ่งซึ่งมันทำให้เงินเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับของแพงทั้งนั้นจริงๆของที่ซื้อจากร้านค้านี่โคตรแพงครับเหลือเงินแค่พันสองติดเรดาร์เข้าไปแล้วไปกันเลยนะครับโอเคเช้าพอดี <laughs> ข้ามมาหนึ่งวันโอ้ยตาย และไอ้เจ้านี่ก็คือ Big Yellow นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือ Big Peach นะมันจะทำความรู้จักกับเรานะโดยการที่เราเนี่ยจะต้องเอาบล็อกไม้เนี่ยมาให้มันกินจริงๆน่าจะบล็อกอื่นได้เหมือนกันแต่ว่าบล็อกไม้เหอะนะหาได้ง่ายนะครับแบบนี้ เงียบ งับงับงับ <laughs> พอมันกินโอเคแล้วเนี่ยมันกินอิ่มแล้วนะครับมันก็จะ ให้ใบอนุญาตสำหรับการใช้งานบล็อกของ GeoCorp ให้กับเรานะครับหรือก็คือค่ายเหลืองนั่นเองนะครับ อืมอะไรเนี่ยพูดมากเหลือเกินนะเอารางวัลมาเดี๋ยวนี้ เออใบอนุญาตเร็วๆต้องการมากๆเลยเพราะว่า GeoCorp เนี่ยมันเป็นค่ายสำหรับการขุดเหมืองโดยเฉพาะนะครับ อืมไหนดูซิ อืม โอ้โหของไม่แนวเลยอะ <laughs> ของไม่แนวของไม่แนวเลยอ่ะขอที่บนหัวได้ไหม <laughs> ดึงดึงแม่ง อืมโอเคได้อะไรมาบ้างเนี่ยสว่านนะครับไอ้ของพวกนี้ไม่ใช้หรอกนะ อืมแต่ว่าไอ้บล็อกเหลืองเนี่ยได้ใช้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ตกแต่งนะไม่มีอะไรมากนะครับอ่าโอเคมีขามาอันหนึ่งไอ้บล็อกพวกนี้หนักมากนะครับ อืม น่าจะต่อ คงยังต่อตอนนี้ไม่ได้จะต้องแบกไปก่อนนะครับ เราต้องมีตัว ตัวหลุมดำอ่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีหลุมดำอ่ะเราไป เราเอาล้อกับไอ้บล็อกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้นี้ผมไม่เอาสองอันนะมันไม่มีประโยชน์นะครับในตอนนี้นะอือฮึ แวบมาถึงตรงนี้นะครับ วางของลงนะเอ้ย เหมือนของมันจะหายป่ะที่วางทิ้งไว้อ่ะ เฮ้ยของมัน reset เหรอโอ้ my god ไม่ได้ด้วยโอ้แบบนี้นะครับเออของ reset จริงด้วยฮะเออโอเคนะครับค่ายเหลืองเราสามารถซื้อได้แล้วเนาะ อ่าได้แค่บล็อกธรรมดานะครับอย่างอื่นยังไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมต้องการสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำมีขายไหม ขอหลุมดำหน่อยดิ หรือว่าตอนนี้มันยังไม่ให้วะ โอ้โหถ้ายังไม่ให้นี่คืออันนี้ก็ต้องทิ้งกันแหละ อืมติดเท่าที่ติดได้ไปก่อนแล้วกันแต่ก็ไม่อยากติดเยอะเพราะว่าไอ้ที่ออกแบบมาเนี่ยออกแบบมาแบบลวกๆเนี่ยก็เพื่อที่จะเน้นเน้นไม่หนักนะเออเน้นวิ่งเร็วนะครับแต่ก็ไม่เร็วมากนะก็ยังถือว่าเอื่อยๆวงสีเหลืองด้านข้างตรงนั้นน่าจะเป็นภารกิจแก๊งแลนนะไอ้ที่แบบว่ามีศัตรูลงมาเยอะๆนะครับแต่ว่าเราจะตรงไปที่ Crafty Mike เพราะว่ามันเป็น เหมือนกับ beginner block อะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็มันก็จะลงมาให้เราใช้นะในการเรียนรู้การทำนู่นทำนี่ตอนต้นเกมด้วยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะเออใครดูซีซั่นหนึ่งมาก็เหมือนกับมาดูซ้ำอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสอง แต่นี่ผมคิดเผื่อว่าผมทำใหม่หมดเลยเพื่อที่จะให้คนที่มาดูใหม่เอี่ยมเนี่ยเขาจะได้เรียกได้ว่า ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับอะไรแบบนั้นนะสำหรับใครที่ดูอะไรแบบนี้มาแล้วแล้วก็ต้องมาดูอีกครั้งเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> ขอเวลานิดนึงนะผมคิดว่าผมคงไม่นานมากหรอกนะไม่นานมากหรอกก็คงจะสักประมาณ สองสาม ตอนละมั้งนะอะไรเอื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่แล้วนะต่อไปเลยนะครับแล้วก็ไปหาบล็อกมา ปึ๊บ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  ไอ้เจ้านี่ก็คือ Crafty Mike นะครับเป็นเอ่อ เอ็น พี ซี ของบริษัท จี เอส โอ ที่จะคอยสอนเราต่างๆนะอืมสอนเราเรื่องต่างๆพวกแบบบล็อกนู่นนี่นั่นการทำฐานการทำวงจรอะไรแบบเนี้ยนะครับอืม โอเค Special Delivery coming my your head โอเคระวังหัว ลงมาแล้ว รางวัลมาแล้วนะครับ ขอหลุมดำดิแล้วก็ขอไอไอพ่นที่อยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> อยากได้ โอ้ Refinery นะครับโอเค Crafty Mike ไปแล้วนะครับสรุปตรงนี้ก็คือเป็นการสอนการขุดแร่มาถลุงนะครับแล้วก็ แบบว่าขายออกไปนะเพราะว่าการที่เอาแร่ไปขายที่ร้านเลยเนี่ยมันจะทำให้มูลค่ามันไม่ได้สูงมากนะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแร่ของเรานะในการขายออกไปซึ่งจะเป็นตัวทำเงินหลักของเราเลยนะเพราะว่า เกมเนี้ยนะครับยิ่งมีเงินเยอะก็จะยิ่งตายได้บ่อยนะ <laughs> ไม่ใช่มีเงินซื้อบล็อกเยอะสิแต่ว่าตอนนี้เราลำบากตรงที่ว่าอ๋ออย่างนี้ก็ได้นี่หว่า Inventory request เราไม่มี inventory เหรอ เราไม่มีกระเป๋าเหรอ บ้าน่ะ เอาแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ ก็ต้องทิ้งเดจะแบกกลับก็ใช่ที่นะครับ มันก็เกินไปหน่อยนะ แต่จะไม่แบกกลับก็เสียดายให้ตายเถอะหนักโคตร <laughs> ต้องไปไอ้ตรงที่เราเจอไอ้ Big Yellow อ่ะ เออ ไอ้ตรงนั้นมันมีแบบ อ่า พูดถึงก็เจอ Big Yellow เลยนะครับ อ่า ตรงนี้มันมีแร่เขียวเยอะนะครับ มันจะมี seam นะ ไอ้สิ่งนี้นะครับ มันเรียกว่า seam จริงๆมันก็อารมณ์คล้ายๆกับพวกแบบว่าเวนของ แร่ เออ เรียกว่าอะไรอะภาษาไทย มันเป็น เป็นจุดที่แร่มันกองกองรวมอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องมีนี่ก่อนนะ เหมืองนะครับ ตัวขุดเหมือง ตอนนี้เรายังไม่มีนะ ก็ทำได้แค่ อ่า ตั้งอะไรง่ายๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขุดแบบ ขุดด้วยตัวเองแบบนี้นะ ขุดจืด แล้วก็เอาบล็อกมาเข้าไปนะครับ ขายออกไปนะ ถลุงจากแบบหยาบๆก็จะกลายเป็น อ่า กลายเป็นเงาเงาสวยๆ อ่า อืม ออกไป สองร้อยสามสิบสาม อืม โคตรแพงนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นวิธีหาเงินนะ แต่ผมหงุดหงิดตรงที่ว่าเราไม่สามารถเก็บได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย อ่าฮะ อันนี้สิที่ผมต้องการ โว้โว้โว้ โอ้ยิงมาแล้วเหรอ เห็นเราไกลจังเลยอ่ะ อืม นะครับ นี่คือภารกิจ Capture Enemy Base นะครับ แต่ว่าผมต้องการสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะ ก็คือ อ่า เห็นไหมว่ามันจะมีวงกลมสีฟ้าๆนะครับ อันนั้นมันคือ barrier นะ ตอนนี้เรายังไม่มี barrier เรายังโดนยิงเข้าเนื้อได้อยู่นะครับ อืม เรามีวงฮิลก็จริงแต่มันก็ยังไม่พอนะ ต้องมี barrier สีฟ้านะครับ แล้วตอนนี้คือมันระดมยิงมาหนักมากนะ โอ้ย แล้วเราก็ไม่ได้มีอำนาจ ปืนของเรามากพอที่จะฆ่ามันได้นะครับ คือเรา มันมี barrier ใช่ หลักๆคือไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นป้อมครับ แล้วมันก็มี barrier และดูเหมือนว่ามันจะมีแผงโซลาร์เซลล์ในการที่จะเพิ่มเติมพลังงานมันเรื่อยๆด้วยนะเนี่ย แล้วเราก็ไม่มี barrier การสู้กับมันนี่คือโคตรเสียเปรียบเลยตอนนี้ ไม่ได้การละ ถ้าอย่างนั้นต้องใช้วิธีนี้ เอามาดิ มาดิ ยังไง เออ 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 อ่า เรียบร้อยนะครับ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบบ มัวรีรออยู่ไกลๆอ่ะ เราจะเจ๊งแทนนะ เลยต้องแบบว่าเข้าไปชนเลยนะครับ เพราะโดยปกติแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ยายายา อันนี้คืออะไรเนี่ย ฐานของเราเหรอ หรืออะไรเนี่ย จัดการมัน อย่าให้มันยิง ฐานของเราเพิ่งจับมาได้ เพิ่งเอามาได้ หน่อย เออ เออ ให้ตายสิ อืม ว้าว Capture Enemy Base น่าจะเป็น ไม่น่า น่าจะไม่ใช่ภารกิจหลักครับ เป็นภารกิจรอง แต่ว่าได้อะไรดีๆมาซะแล้วสิเนี่ย อืม เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นไอ้นี่อ่ะ มันเป็นฐานพื้นฐานสำหรับการถลุงแร่แล้วก็ขายป่ะเนี่ย เออ นี่ดีมากเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้มี อืม ใช่ เราไม่ได้มีช่องเก็บของอ่ะ ตอนนี้เราไม่สามารถเก็บเขาได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะทำก็คือเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนมาสร้างรถของเรานะครับ อย่างที่เห็นก็คือมันจะมีบาเรียด้วยนะ มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะ
One eternity later.
อืม โอ้ ไอ้ล้ออันนี้ที่ได้มาจากภารกิจเมื่อกี้นะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มความเร็วแล้วก็ mobility การเคลื่อนไหวซ้ายขวาให้กับรถเรานี่เยอะมากนะ อ๋อ เฟี้ยวไปเลย อ๋อ รวดเร็วนะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คืออืดๆนะ เลี้ยวยากมาก โอเค ถือได้ว่าดีมากนะ เพราะเราต้องการความเร็วตอนนี้นะครับ เฮ้ย ไอ้หนู ยิง ตอนนี้ผมเน้นเลเซอร์นะครับ เอาไว้ข้างหน้า เพราะว่าจากการสังเกตพฤติกรรมแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะว่าผมไม่นะ ผมก็หันแคปของผมไปข้างหน้านี้นะ แต่ว่าศัตรูมันไม่ค่อยจะอ้อมหลังกันเลยอะ เออ หรือว่ามันนิสัยเปลี่ยนกันไปแล้ววะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่อ้อมหลังเลยอะ ก็เลยเน้นปืนเลเซอร์ที่มันยิงง่ายๆเนี่ยตรงๆเนี่ยเอาไว้ข้างหน้าดีกว่า อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะใช้เลเซอร์เนี่ยซุ่มยิงระยะไกลได้นะครับ เพราะว่าปืนเลเซอร์มันกระสุนมันไม่ย้อยนะ อ่า อ่ะ โอ้จะโอ้จะจะโอ้ย โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่าภารกิจ เอ่อ Turret Defense เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนสถานีนะ เปลี่ยนสถานีเทรดนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีของใหม่ๆขายหรือไม่ก็มีอะไรดีๆ รอเราอยู่นะครับ เออ อุ้ย ตายแล้วแบตหมด แป๊บนะครับ ชาร์จแบตอยู่ครับผม <laughs> เออ แบตเตอรี่หมดจากการต่อสู้เมื่อกี้นี้นะครับ ต้องทำการชาร์จก่อน อ่า ใส่ง่ายด้วยนะ ใส่ถ่านข้างล่างนะครับ เหมือนกับรถกระป๋อง <laughs> easy ไปเลย อ่า แล้วก็เก็บตัวโซลาร์เซลล์ข้างบน ไป แต่ก่อนนี่คือเราไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้เนาะ เรียกว่า late game อะเนาะ มันก็มีแต่อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกดีๆนะครับ ที่มันแบบว่าทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะ เนี่ยมันไม่อ้อมหลังเว้ย เออ เดี๋ยวนี้มันฉลาดขึ้นแล้ววะ อ่า ตรงนู้นครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับ เอาละหลอยได้รออะไรอ่ะ เออ หลอยหลอย ถึงไหมเนี่ย ถึงไม่ถึงมาดูครับไปช่วยดีกว่า ไปใกล้ๆเลย ยิงอยู่อย่างนี้มันไร้ประโยชน์ เข้าไปใกล้ๆแล้วถล่ม ล่วงไปหนึ่งตรงนี้ หมดแล้วอ่า เรียบร้อยเราเสียอะไรไหมไม่นะโอเค เอาล่ะเจ้านี่คือ Turret โจอ๋อจำได้แล้วนะครับ turret ป้อมอันแรกที่เราจะได้มานะในการครอบครอง อืม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสอนการควบคุม เอ ไอ นะครับนี่ guard follow อะไรแบบเนี้ยนะครับให้ตามให้ป้องกันพื้นที่ ก็สั่งได้นะครับเพราะว่า cap ของเขานะอันนี้คือตัว cap เขานะครับมันก็หัวใจอ่ะเออมันคือหัวใจอ่ะ มันเป็นแบบ เอ ไอ นะ Yes O Anchor เอ ไอ Module นะครับอืม พูดเยอะเหลือเกินเฮ้ยมี Open Inventory อ่า เราได้กระเป๋ามาแล้วโอ้ย โอเคนี่แหละที่ต้องการนะครับแล้วก็มีหลุมดำด้วย อ่า อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับก็จะสามารถที่จะดูดกลับเข้าไปในกระเป๋าเราได้นะครับแบบนี้นะ แบบนี้เลย นี่แหละที่ต้องการ อืม พอมันดูดเข้าไปมันก็จะเก็บเป็นเหมือนกับว่าเป็นอุปกรณ์สำรองครับเก็บไว้ในนี้นะอันนี้คือที่เรามีนะไม่ใช่ที่ซื้อนะอันนี้คือที่เรามีอยู่แล้วสามารถที่จะเสกออกมาได้เลยนะแล้วก็ใช้งานได้อย่างที่เห็นก็คือจำนวนแต่ละอันก็คือหนึ่งเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดมีแค่นี้สี่อัน เก็บเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็ เป็นการบอกสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับนะอ่าโอเค ดูดเข้าไป อ่าแบบนี้นะ แล้วเราก็จะทำการคราฟของต่างๆขึ้นมาหรือไม่ก็ซื้อตุนเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเรียกนะถ้าเรามีบล็อกแล้วก็เงินมากพอเราก็จะเรียกพวกเขาเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับนี่คือเรายานพาหนะจากซีซั่นหนึ่งนะครับผมทำการเ, เรียงแถวพวกเขาใหม่นะถ่ายรูปใหม่แต่งสีใหม่ทั้งหมดเป็นโทนสีดำขาวนะครับ อืมมีอะไรบ้างนะ เอส เอส วัน มันจะมีชื่อว่า เอส เอส วัน นะครับก็คือซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะ เอส เอส วัน Thor Destroyer Yamato นะครับ Mobis เอ่อ Bison Mothership Mark เจ็ด นะครับ Nighthawk อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ Submarine เรือดำน้ำ Little Tank นะรถถังตัวน้อยนะครับ Falcon วัน อันนี้คือบินสามเหลี่ยม แล้วก็ Motor ทู อันนี้เป็นไอ้รถพ่วงข้างนะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง แล้วก็ Mothership Mark สาม Black Sentry อันนี้ป้อมแบบโหดของผมเองนะครับแล้วก็ เอส เอส วัน Mothership Devastator กับ Lancaster นะอันนี้คือที่กรองมาแล้วนะว่าเจ๋งพอแล้วก็น่าจะมีปัญญามากพอที่จะเรียกพวกมันมาได้ <laughs> ก็จะได้เห็นครับนะแค่ Lancaster เนี่ยก็ยากแล้วนะราคา หนึ่งแสน นะครับ แลนคาสเตอร์ใช้บล็อกอะไรบ้างมันจะมีบอกตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ ก็คือเราต้องเก็บให้ครบตามนี้นะครับ นี่เลยนะ แล้วเราจะสามารถเรียกเขาออกมาได้ อ่ะมันก็ฟังดูเป็น challenge เนาะเออมันฟังดูเป็น challenge เป็นแบบความท้าทายอย่างหนึ่งว่า เราจะต้องแบบว่าตามเก็บบล็อกของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งเก็บครบก็สามารถที่จะอัญเชิญพวกเขามาได้ <laughs> อัญเชิญ โอ้ยแล้วบอกเลยว่าไอ้ใหญ่ๆอย่างอ่าเอาแค่เอาแค่ Mothership Mark เจ็ดเนี่ย สองล้านสี่นะครับบล็อกเพียบนะไอ้หลังๆเนี่ย นะครับไอ้พวกข้างบนเนี่ยไม่ต้องไปรีบร้อนจะเจอพวกเขานะ เพราะว่าอีกนานนะครับยามาโตเนี่ยก็อีกนาน Destroyer ก็อีกนานนะครับ กลิ่นอายทะเลทรายเนาะก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงนะครับสำหรับเกมนี้ โอ้ ปิ้วปิ้ว ทำรายการขอแจมด้วยเซ่เดี๋ยวเดี๋ยวยิงดีๆเด ยิงส่วนที่เป็นหัวใจสิ อย่าไปยิงบล็อกเขา ไอ้เจ้านี่ ไม่ไม่ไม่เอาตัวเล็ก โอเค ดีนะครับ ยังไม่ตายเว้ย เรียบร้อย อ่ะ อืม อืม ล้อเนี้ยดีมากนะ ถือว่าเป็นล้อที่ดีตอนต้นเกมนะครับ มันค่อนข้างจะแบกของได้หนัก เอาไปดีไหมเนี่ย อ่า เอางี้แล้วกัน <laughs> อ่า โอเค เอ้ย ได้ได้ได้อ่ะ แบบนี้นะครับ เก็บเก็บเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน คือเราไม่มีหลุมดำแบบเคลื่อนที่อ่ะ มันจะมีแบบที่เป็นโมบายนะครับ แบบเคลื่อนที่สามารถที่จะไปเปิดตรงไหนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มี ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนแรกว่าจะไป จะไปหา Agent Paul นะครับ เพื่อทำภารกิจต่อ อือหือเก็บเข้าไป นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค เรายังไม่ได้มีรถที่มันแบบว่า เรียกว่าไงอะ น้ำหนักมากขนาดนั้นนะเนาะ ก็คงจะยังไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินซื้อล้อพวกนี้นะครับ ไปก่อนนะ อีกสักภารกิจหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการสิ้นสุดคลิปแรกแล้วมั้ง อืม รถของเรานี่มันก็ดูโหลดเตี้ยดีเนาะ เออ เหมือนรถรถโหลดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไร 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 เฮ้ย ตัวนี้จะอ้อมป่ะ อาหารตูดให้ เด็กดี เด็กดี ดูมันเด็ก <laughs> โอเคนะครับ มีร้านค้าตรงนี้นะ แล้วก็เอเจนต์พอลอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่า ขอดูหน่อยว่าร้านนี้เนี่ยเฮียใจป้ำเปล่า อ่า เฮียมีอะไรให้เราซื้อไหม ว้าว missile โอ้แต่แพงโคตรเลยว่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย อี เอส โอ นะครับ ปืนใหญ่นะ เอช เอ็ม จี ซึ่งมัน มันไม่ไม่พอเงินไม่พอเฮ้ยแต่เราซื้อ missile ได้ว่ะคุณผู้ชม เอาละ เราจะมี missile ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ อ่าโอเค อืมแต่เขาบอกว่ามันเป็น missile ที่ไม่ได้ไม่ได้ล็อกเป้าศัตรูแล้วเนี่ย อืม เอาเว้ย แต่มันแพงมากเลยว่ะ เอาเว้ย <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยแล้วหน่อยวะเราเล็งเองได้แหละไม่เป็นไรนะอืมแต่ว่าจะ จะไอ้นี่ยังไงอ่ะจะติดตรงไหนอ่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป คิดว่าก็คงจะต้อง มีไอ้เนี่ยเรียกว่าไงอ่ะ มีแบบมีแท่นมาด้านข้างนะครับ แบบนี้อ่าแล้วก็ติดจรวดขึ้นมาข้างบน โอเคไหนดูสิ อืมกระสุนวิ่งช้าด้วยฮะ อืมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ติดด้านข้างน่าจะสวยกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับ โอ้มันไม่ล็อกเป้าจริงด้วยว่ะ โอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่ดีเลย <laughs> เสียเงิน เสียเงินมาก โอ้ยเก็บเงินไปซื้อปืนใหญ่ดีกว่านะเมื่อกี้มีปืนใหญ่นะครับโอ้เอาวัดดีเอเจนต์พาวนะครับอืม หน้าตาประหลาดเนี่ยพวกนี้นะครับเห็นไหมว่าเขาก็พยายามออกแบบมาให้ดูเหมือนหุ่นยนต์เนาะ มีแขนมีอะไรนะครับอุ้ยอุ้ย อะไรวะนะ เฮ้ยแต่เป้าหมายใหญ่แบบนี้ผมว่าอ่า งาน missile พวกนี้จะไอ้นี่แล้วนะครับช่วยในเรื่องของการทำลาย barrier ของมันได้ดียิงเข้าไปยิงเข้าไป เออ อืมอืมไปไหน โอเค เออ Agent พอพูดอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฟังเลย <laughs> แล้วก็มีของติดมานะครับยังไม่ได้อยากได้ตอนนี้เอาไปก่อน เนี่ยแล้วผมก็ทิ้งไว้แล้วผมก็ลืมเนี่ย อ่าอะไรนะ Agent อ่าโอเค โอเคบินไปแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเขาแค่มาคุยว่ามีฐานศัตรูอยู่ใกล้ๆนี้แล้วก็อยากจะให้เราไปจัดการนะครับอืมดูสภาพคุณหน่อยสิเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเราจะดูซิว่าแถวนี้มีอะไรให้เราเก็บบ้างนะ มีปงมีปืนเพิ่มนะครับเอาปืนใส่เข้ามาเพิ่มแล้วกัน แล้วก็มีบล็อกเพิ่มไอ้พวกนี้ถ้ามีหลุมดำนี่ก็ดูดกลับไปได้เลยอ่ะดูดเก็บไปได้เลยไม่ดูดกลับนะครับ อันนี้เปลี่ยนหน่อยดีกว่า เอาเป็นป้อมปืนนะครับ ก่อนจะบุกไปหาศัตรูนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ารอชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็นึกวิธีเก็บของแบบหนึ่งขึ้นมาได้นะครับซึ่งทำไมนึกไม่ออกว่าก่อนนั้นเนี่ยเออวิธีเนี้ย โคตรจะง่ายนะครับ อยากจะเก็บของโดยที่ไม่มีหลุมดำอย่างนั้นเหรอ เราก็ตั้งเสาโซลาร์เซลล์สิวะ <laughs> เออเราก็ตั้งเสาโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเด้แล้วเราก็เก็บทุกอย่างที่เราต้องการ นะครับเก็บไป อ่ะจากนั้นเราก็ถอดแบตออกมาก่อนเพราะว่าแบตเราไม่ได้จะเอา <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่อ่าโอเคมันต้องแบบนี้โอเคถอดได้แล้วนะครับอ่าแล้วก็เก็บกลับไปแวบ easy เห็นไหมอ้าวลืมสองล้ออ่าไม่เป็นไรเรียกกลับมาได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปฮะยังไม่มีหลุมดำก็ใช้วิธีนี้ <laughs> ใส่แบตกลับไปที่รถของเรานะครับโอ้ยรำคาญไอ้บล็อกไม้ยังเลยอ่ะมันมาติดอยู่ตรงนี้เนี่ย อืม แย่จริงเชียวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็เรียกโซลาร์เซลล์เรากลับเข้ารถ เก็บของได้แล้วว่ะสบายว่ะเอออ่ะศัตรู จบคลิปกันดีกว่า เอ้าไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่ศัตรูทั่วไปนะครับเรามาเสียแบตกับมันทำไมวะเนี่ย เก็บเลเวลเป็นการเก็บเลเวลก็แล้วกัน เอ่อจะบ้าจะบอจะคอจะแตกโอ้ my god ภารกิจนี้เหรอเนี่ย อืม <laughs> เอ่อผมว่านะ เรายังไม่ไหวอ่ะแน่ๆเออศัตรูมันเดือดเกินนะครับคงจะต้องไปภารกิจอื่นก่อน <laughs> ไม่มีทาง คาดว่าไม่น่าจะมีทางสู้กับมันได้นะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเผื่อแตกนะครับเราเรานี่ก่อน ถ่ายแชะนะครับอ่ารถคันนี้เอ้ยรูปไม่สวยเลยถ่ายไหมถ่ายไหม อ่าโอเค เออรถคันนี้ควรจะชื่อว่า อะไรดี ติด ติด เดเรียม อ่าติดเดเรียมตัวยูดีกว่าอ่าติดเดเรียม <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าติดเดเรียมจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับอ่าผมขอส่องตรงนี้ก่อน แต่ผมคิดว่าเราไม่น่าจะไหวว่ะ ใช่มันมันค่อนข้างที่จะเดือดอยู่นะตรงเนี้ย อืมอ้าว เออเดี๋ยวติดของจริงเนี่ยอันเนี้ยเนินเดี๋ยวเจอดูนเข้าไปเนี่ยเวยเอ้ยอืมอันนี้คือปัญหานะครับของรถที่มีความกว้างของท้องเยอะ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้เรียกกันว่ายังไม่ต้องรีบขึ้นโอ้โหศัตรูก็เล็งมาแล้ว อ่ามีปืนระยะไกลยิงมาด้วยว่ะ อืมไม่ได้ แน่นอนนะครับไม่ได้แน่ๆเราคงต้องละภารกิจนี้ไว้ก่อน แล้วก็รอคอยวันที่เราจะแข็งแกร่งกว่านี้แล้วกลับมาอีกครั้งไปดีกว่า <laughs> เอาล่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการคืนสู่เหย้าของเรานะครับใน Terratech ตอนแรกและใครตามมาวะน่ะ ก็เรียกได้ว่าได้ฟื้นคืนความทรงจำกัน เออได้ฟื้นคืนความทรงจำกันนะครับทุกคนว่าเออตอนเริ่มต้นเกมของเราเนี่ยมันเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าจะมี process นะครับมีการพัฒนาการที่เร็วกว่าปกตินะรวมถึงเรามีอุปกรณ์ใหม่ๆอย่างเช่น missile ที่สามารถที่จะเล็งดีๆเล็งดีๆ นิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหมันมันเกินระยะปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะบินไปไม่ถึงนะเออโอ้โหอีกตั้งครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะสามารถจะเล่นอะไรของกูวะเนี่ยอืมเอาละยิง ยิงมันไกลไปมันไกลไป เป็น missile ที่ระยะมันไม่ได้ไม่ได้นี่เลยเอาง่ายๆครับห่วยห่วยห่วย แต่ถ้ามีหลายอันนี่ก็เดือดอยู่ โอ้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 ไปก่อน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 ไปไม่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 ตัวนู้นมันโหด สัญชาตญาณของการเอาตัวรอด แบตเราหมดศัตรูมี barrier แล้วก็มีหลายตัวลาก่อยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับ part นี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย